สวัสดีครับ ท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับผม
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในคลิป ที่แล้วนะครับ ที่เราจบไปที่เจ้า numpy version นะครับ ในสำหรับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เราก็จะเริ่มกันที่ของการ create numpy array นะครับ ด้วยฟังก์ชันนะครับ array นะครับ ซึ่งเป็น ฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการ create type ndarray นะครับ ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับก็คือจาก ตัวอย่างตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์ให้นะครับ ก็คือการ create นะครับ เจ้า ndarray นะครับจาก list นะครับ ซึ่ง list ที่เรา กำหนดขึ้นมานะครับ เล่นๆณตอนนี้นะครับ ก็คือมีเลข หนึ่ง ถึงเลข ห้า นะครับ ก็ส่งเข้าไป create นะครับ ให้เป็น type ของ ndarray ครับ เดี๋ยวเราจะดูกันที่ เจ้า ผลลัพธ์นะครับ print หนึ่งกันก่อนนะครับ แล้วค่อยอธิบายกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เจ้า print หนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาเป็น ข้อมูลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงกันไปนะครับ แล้วก็เจ้าคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะตรงนี้นะครับที่ผมคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ครับ ก็คือคำสั่ง type นะครับ เจ้าคำสั่ง type เนี่ยครับเป็นเป็นฟังก์ชัน built-in นะครับที่ทำขึ้นมานะครับของ Python นะครับ ที่เขาทำขึ้นมานะครับเพื่อ ตรวจสอบนะครับว่าเจ้า ตัวแปรตัวแปรนี้นะครับที่เรา สงสัยนะครับว่ามันเป็น type อะไรนะครับ ก็ส่งเข้าไปทำการตรวจสอบได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมส่งเจ้าตัวแปรที่ทำการ เพิ่งที่จะ create ขึ้นมานะครับ ก็คือเจ้าตัวแปร arr นะครับ ส่งเข้าไปดูนะครับว่าเจ้า arr เนี่ยครับปัจจุบันนี้ครับเป็น type อะไรนะครับ ก็คือ ตรวจสอบมาแล้วก็ได้คำว่า type เป็น type num numpy นะครับ ndarray นะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่าการ create ด้วยฟังก์ชัน array นะครับ ด้วยวิธีการเหล่านี้นะครับ ก็จะได้ type ndarray ขึ้นมานะครับ ในตัวอย่างต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยังไม่ไปไหนก่อนนะครับ ให้โชว์ที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ในตัวอย่างต่อไปนะครับ คือผมพยายามนะครับที่จะ แสดงนะครับ อาจจะไม่ได้ ทำให้เห็น หลาย ๆ แบบนะครับว่า เจ้า เอ่อ list ที่เราส่งเข้าไปนะครับในการ create type ndarray นะครับ ในการ create type numpy ndarray เนี่ยครับ เราสามารถส่งเข้าไปได้เป็น type ที่เป็น string นะครับ หรือว่าเป็น integer แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในตามจริงๆ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังสักคลิปที่แล้วมั้งครับ ว่าเจ้า numpy นะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในการคำนวณนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับ กับพวกที่เป็น string นะครับ แต่ว่าก็ให้ไว้เผื่อๆนะครับ ก็สามารถส่งเข้าไปนะครับ ก็เขาก็จะสามารถ create type มาเป็นเจ้า ndarray ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็คือตัวอย่างที่เรียกว่าผมส่งนะครับ เจ้า single quote กับ double quote อย่างนี้เข้าไปนะครับ เขาก็สามารถทำงานได้ตามปกติไม่ได้มีอะไร ก็คือเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ให้เห็นนะครับ พอดีคิดอะไรได้ก็เขียนขึ้นมานะครับ ก็น่าจะจบกับเจ้าตัวอย่างที่เป็นปริ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเคครับ ในตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็คือเจ้าตัวอย่างปริ้นสองนะครับ สังเกตนะครับว่าในตัวอย่างปริ้นสองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับ จะเห็นไหมครับโอเค น่าจะเห็นพอสมควรนะครับ เจ้าตัวอย่างปริ้นสองนะครับ ผมทำการนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่านะครับ การที่เรา create array นะครับ จากเจ้า list นะครับ ให้เป็น type ndarray แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปกติแล้วอย่างคลิปก่อนหน้านี้ครับ เราก็สามารถใช้ list นะครับ เป็น array ก็ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เรานะครับก็จะทำให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยสามารถ create list ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เป็น array ก็ได้นะครับ แต่ว่า type ของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ndarray ที่ที่เราต้องการนะครับ แต่ว่า type ของมันนี่เป็น type type ของมันก็คือ list นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันให้เพื่อนๆเห็นครับใน print print สองกับ print สองจุดหนึ่งตรงนี้นะครับเนาะทำให้ดูนะครับ print สองกับ print สองจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเราส่ง list เข้าไปนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเราจะทำคล้ายๆกันเลยตรงนี้นะครับ แต่ว่าณตรงจุดๆนี้นะครับ มีใช้ฟังก์ชัน numpy นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง array นะครับ ในการ create ndarray แต่ตรงนี้นะครับไม่มีนะครับ ไม่ได้ใช้ numpy ในการ create จึงได้ออกมาเป็น list เฉยๆนะครับ ก็ทำให้เห็นเฉยๆนะครับ ครับตัวอย่างต่อไปนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ print สามนะครับ ครับกับ print สามจุดหนึ่งนะครับนะครับ ก็ ในตัวอย่างนี้นะครับผม สร้างนะครับเจ้า nd array นะครับโดยนะครับจากข้อมูลที่ส่งเข้าไปนะครับก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะของ tuple นะครับก็ส่งเข้าไปในฟังก์ชันของ เจ้า numpy array นะครับเขาก็ เจ้าฟังก์ชัน numpy array เนี่ยครับเขาก็สามารถนะครับ create tuple นะครับให้เป็น type ของ nd array ได้นะครับถ้าเกิดเราไปดู เจ้า print สามจุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น type tuple นะครับ ก็จะเป็น type nd array นะครับตรงนี้นะครับส่วนที่เราส่งเข้าไปนี่ตรงนี้เป็น tuple นะครับก็ส่ง tuple เข้าไปก็ create เป็น nd array ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ ตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สองตรงนี้นะครับก็น่าจะจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ใช้เวลาไปประมาณหกนาทีนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตัวอย่างถัดไปนะครับผมขออนุญาตพอดนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปตัวอย่างที่สองกันแล้วนะครับก็เป็นการแสดงนะครับให้เห็นว่าการ create ด้วยฟังก์ชันนะครับ numpy array นะครับสามารถ create นะครับ ตัวแปรนะครับที่เป็น array ได้นะครับแล้วก็มี type เป็น nd array นะครับแล้วก็เราก็มีการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าในการ create นะครับระหว่าง ฟังก์ชันใช้ฟังก์ชัน numpy array นะครับกับไม่ได้ใช้ ฟังก์ชัน numpy array นะครับโดยที่เรา ประกาศตัวแปร list ขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ฟังก์ชัน numpy array นะครับเราก็จะได้ type เป็น nd array นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา create array แบบที่เราเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่า list นะครับก็สามารถใช้เป็น array ก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ list นะครับ มาเป็น array เลยนะครับเราก็จะไม่ได้ใช้เราก็จะไม่ได้ใช้เป็นเจ้า nd array นะครับแต่ว่าเราจะได้ type นั้นนะครับเป็น list นะครับ แล้วก็ในตัวอย่างในวิดีโอนะครับก็ได้มีการแสดงให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับว่าเราได้ใช้ฟังก์ชันของ numpy นะครับ array นะครับในการ create nd array นะครับโดยการส่งข้อมูลที่เป็น string เข้าไป create นะครับก็สามารถ create ได้ตามปกตินะครับไม่ว่าเราจะส่งแบบ single quote หรือว่า double quote นะครับเข้าไป create ก็สามารถ create ได้ เป็น type ของ nd array นะครับแล้วก็ในเรื่องของเจ้าตัวของเอ่อมีการส่งข้อมูลเข้าไปเป็นแบบ tuple นะครับก็สามารถ create ด้วยฟังก์ชัน numpy array นะครับก็ได้ type มาเป็น nd array เหมือนกันนะครับส่วนฟังก์ชันที่ใช้สำหรับในการตรวจสอบ type นะครับว่า ตัวแปรนี้นะครับไปมี type เป็นประเภทอะไรนะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน type นะครับซึ่งซึ่งเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับของเจ้า Python นะครับในการตรวจสอบ type ของตัวแปรต่างๆนะครับที่เราสงสัยนะครับดูได้นะครับว่า type ของตัวแปรนั้นๆนะครับเป็น type อะไรนะครับ ส่วน สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ